วันนี้ฉันจะมาเล่าประสบการณ์หลอนในช่วงหลังจากผ่านฤดูหนาวไป ฉันกับแฟนเราได้ตัดสินใจที่จะไปเที่ยวหมู่บ้านญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง หมู่บ้านญี่ปุ่นนี้ชื่อว่าหมู่บ้านโคโคโร่ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ในแถบนอกเมืองซากุระ หมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่เลย ฉันกับแฟนมาตามแมปไม่ได้มาตามรีวิว ขับรถมาเรื่อยๆก็มาเจอหมู่บ้านนี้โดยบังเอิญ เราจึงตัดสินใจเปลี่ยนชุดหน้าหมู่บ้าน และจะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน แปลกจังนะที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านที่สวยเลย ทำไมมีคนมาเที่ยวน้อยจังเลย เหมือนจะมีแค่พวกเราเลยนะเธอ เออ คุณลุงคะมาสองคนค่ะ พอดีว่าจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ต้องเช่าตั๋วไหมคะ หมู่บ้านที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ คุณลุง
ซื้อตั๋วแล้วก็เข้าได้เลยครับ คุณได้จองโรงแรมที่หมู่บ้านเราไว้หรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
อันที่จริงฉันกับแฟนคิดว่าแค่จะมาเดินเล่นเช้าเย็นก็กลับ ไม่คิดว่าจะนอนโรงแรมแถวนี้เท่าไหร่หรอก แค่มาเดินดูของกินชมวิวในหมู่บ้านก็มีความสุขแล้วเราใช้เวลาทั้งวันในการเดินเล่นในหมู่บ้าน หมู่บ้านที่นี่เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่น มีร้านขายของญี่ปุ่นเยอะมากๆ ทำให้พวกเราทั้งคู่ได้เดินเล่นกันจนของติดไม้ติดมือเยอะเลย และเราก็มาจบกันที่ร้านอาหารในหมู่บ้าน และเราทั้งคู่ก็มาจบกันที่ร้านอาหารเล็กๆในหมู่บ้าน อาหารที่นี่อร่อยถูกปากมากๆ รสชาติดีแถมราคาก็ถูกอีกด้วย พวกเราทั้งคู่เลยมีความสุขมากๆ
เออ ขอโทษนะคะ พวกคุณทั้งคู่มาเที่ยวหมู่บ้านญี่ปุ่นของเรามากันตั้งแต่เช้าเลยเหรอคะ แล้วจะนอนค้างคืนที่หมู่บ้านหรือเปล่าล่ะคะ
พวกเรามาเที่ยวกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ คิดว่าถ้าตอนเย็นกลับไม่ทันก็น่าจะนอนค้างคืนสักหนึ่งคืนนะคะ
อย่านะคะ พวกเราไม่แนะนำให้คุณพักที่หมู่บ้านนี้นะคะ เพราะว่ามันน่ากลัวเกินไปสำหรับคนนอกอย่างพวกคุณน่ะ คุณรีบกลับก่อนพระอาทิตย์จะตกเถอะนะคะ ถือว่าพวกเราเตือนด้วยความหวังดีนะคะ อย่านอนพักที่นี่เลย
ขอโทษนะครับ คือว่าพวกเราไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูดอะ ทำไมถึงอยู่ไม่ได้ล่ะครับเนี่ย ตอนนั้นฉันกับแฟนไม่รู้สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดเลยได้เดินออกมา แต่เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ฉันก็เจอกับชายคนหนึ่งเข้า
สวัสดีครับ สนใจนอนพักโรงแรมในหมู่บ้านญี่ปุ่นของเราไหมครับ โรงแรมของเราเป็นโรงแรมรายวันนะครับ สนใจเข้ามาพักก่อนได้นะครับ ตอนนี้คิวว่างมากๆเลย ไม่มีแขกคนไหนมาพักนานแล้วครับ ถ้าคุณพักก็คงจะเป็นแขกคนแรกเลยที่มาพักในปีนี้
และเมื่อฉันกับแฟนได้เดินเข้าไปในบ้าน ก็เจอกับชั้นล่างของบ้านนี้ แต่เมื่อเห็นชั้นล่างพวกเราก็ต้องตกใจมาก เพราะมันดูดีมากๆ มันดูสวยงาม โมเดิร์นคลาสสิกสไตล์ญี่ปุ่นสุดๆ และเมื่อขึ้นไปชั้นสองของบ้าน ก็ต้องตกใจกว่าเดิม เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกมีพร้อมไม่ว่าจะเป็นทีวี แอร์ หรือแม้กระทั่งเตียง ก็มีพร้อม นี่มันเป็นบ้าน บ้านเช่า บ้านเช่ารายเดือนชัดๆ แต่มาเปิดเป็นโรงแรมรายวัน มันก็คุ้มสุดๆไปเลยล่ะ แถมราคาต่อคืนหนึ่งก็ไม่แพง พวกเราเลยตัดสินใจที่จะเข้าพักที่นี่ในทันที โดยที่ลืมคิดเรื่องของผู้หญิงคนนั้นไปเลย
แต่ว่าเมื่อเข้าพักที่หมู่บ้านของเราแล้ว อ่านกระดาษใบนี้ด้วยนะครับ มันเป็นกฎของการอยู่หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ แนะนำให้ทำตามกฎอย่างเคร่งครัดนะครับ อย่าขัดคำสั่งของกฎนี้เด็ดขาด อ่านให้ครบทุกข้อนะครับ มีเพียงแค่ห้าข้อเท่านั้น
ตอนนั้นพวกเราไม่ได้คิดอะไรเลย คิดแค่ว่ามันจะมีกฎอะไรนักหนา และเวลาก็เริ่มเดินทางมาสู่ช่วงกลางคืน คนในหมู่บ้านเริ่มทยอยเข้าบ้านกัน แปลกจังนะ นี่แค่ไม่กี่ทุ่มเอง คนในหมู่บ้านทยอยกันเข้าบ้านแล้วอ่ะ ไม่มีใครออกมาเดินตามทางเดินเลย ไม่เหมือนในเมืองเลย คนที่นี่เขาอาจจะนอนเร็วก็ได้นะ เธอก็เข้ามาในบ้านได้แล้ว ยุงจะกัดเอา เมื่อมองไปรอบๆ มันให้ความรู้สึกและบรรยากาศดูหลอนๆวังเวงยังไงก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่เจอผู้คนออกมาเดินในตอนกลางคืนเลย ทั้งๆที่เห็นวิวทะเลสวยงามขนาดนี้ เวลาผ่านไปประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืน ฉันกับแฟนด้วยความหิวเลยลงมาชั้นล่างเพื่อหาของกิน และพวกเราก็ได้นั่งกินปลาเผาที่ซื้อมาเมื่อตอนเย็น นั่นมันอะไรอยู่ตรงหน้าต่างอะเธอเมื่อกี้เราเห็นผีตรงหน้าต่าง อะไรนะผีเหรอ ไหนล่ะ เธอเห็นอะไรอะไหนไม่เห็นมีผีเลย ตั้งแต่ตอนเย็นพวกเราก็ไม่ได้อ่านกฎในกระดาษกันเลย ไม่แม้แต่กระทั่งเปิดดูด้วย แต่เมื่อเปิดดูก็ต้องตกใจ เพราะกฎมีห้าข้อ แถมแต่ละข้อก็มีแต่กฎน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้น หนึ่ง คือห้ามออกจากบ้านหลังเที่ยงคืน ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามเปิดประตูออกไปดู กฎข้อที่สองคือห้ามเดินออกไปที่ระเบียง และถ้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ห้ามทักเธอเด็ดขาด และตอนนี้ฉันกับแฟนก็กำลังพบเจอสิ่งนั้นอยู่ คือมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกระโดดและทำท่าแปลกๆ อยู่ที่บ้านฝั่งตรงข้าม พร้อมจ้องมองมาที่ฉันกับแฟน
私を見えるの。私を見えるの。私を見えるの。
ตอนนี้ฉันกับแฟนก็นั่งคุดคู้อยู่ในห้อง ไม่มีใครกล้าหลับในคืนนี้ เพราะมันน่ากลัวมาก เธอได้ยินเสียงคนเดินหรือเปล่า มันเดินมาตรงทางที่โรงแรมเรา จะทำยังไงกันดีอะเรากลัว กฎข้อที่สามบอกว่าเมื่อได้ยินเสียงรองเท้าเกียร์เดินตามทางเดินอะห้ามออกไปมองเด็ดขาด ห้ามส่งเสียงนะ มันคงเข้ามาทำอะไรเราไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่ส่งเสียง หรือไม่ไปเปิดประตูอัญเชิญมันเข้ามา
私を見えるの。私を見えるの。許さない、絶対に。
ตอนนั้นฉันกับแฟนกลัวมากๆ พวกเราร้องไห้อย่างทำอะไรไม่ถูก พอรู้ว่าไม่สามารถออกจากบ้านได้ ถ้ายังไม่ถึงหกโมง เราจึงตัดสินใจที่จะอยู่ถึงหกโมง และเมื่อถึงเวลาหกโมง พวกเรารีบเปลี่ยนชุด และเดินออกมาจากโรงแรมทันที ตามกฎข้อที่ห้าบอกเอาไว้ว่า ถ้าถึงหกโมงเราสามารถออกจากบ้านได้ และห้ามหันหลังกลับไปมอง หรือส่งเสียงทักหรือพูดคุยอะไรเด็ดขาด ที่แปลกมากกว่านั้นคือคนในหมู่บ้าน ต่างมามองดูพวกเราที่กำลังเดินออกจากหมู่บ้าน ฉันกับแฟนมองหน้ากัน โดยไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา เพราะกลัวออกจากหมู่บ้านไม่ได้ และเมื่อออกมาจากหมู่บ้านได้ พวกเราจึงรีบเปิดกฎดูอีกรอบ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่น่าตกใจ คือกฎมันเปลี่ยนไป มันเขียนข้อความว่ายินดีด้วยคุณออกจากหมู่บ้านได้ ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านก็คือคนที่ไม่ทำตามกฎและออกจากหมู่บ้านไม่ได้